สวัสดีพี่น้องครับผมทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับตอนนี้อยู่กับบ่าวเบิร์ดนครินทร์เด้อพี่น้องเด้อเอาเดี๋ยวพี่น้องครับผมก่อนที่สิไปหน้ามาหลังเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเบิร์ดขออนุญาตนะครับผมปักหมุด ซื้อบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดในค่ำคืนนี้ด้วยกันละกันนะครับผมสลับไลฟ์กลุ่มปิดในค่ำคืนนี้นะครับผมรายละเอียดที่อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมบัตรราคาเท่าไหร่พี่น้อง อยู่ที่ด้านล่างนะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับผมทักทายแม่ๆทางบ้านเด้อครับผมสวัสดีพี่น้องทางบ้านสุขุสุขคนครับผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับบ่าวเบิร์ดนครินทร์นะครับผมพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศหน้างานบริเวณด้านหน้าเวทีก่อนพี่น้องครับผมตอนนี้บรรยากาศสดๆด้านหน้าเวทีนะครับผมวัดสว่างไชยวานพี่น้องครับผมบ้านโพนสูงตำบลโพนสูง อำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีพี่น้องครับผมเป็นบุญกฐินนะครับผมบ้านนายเอกแพ้วธิดาอ้าวพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันละกันนะครับผมเดี๋ยวบ่าวเบิร์ดบันนี้สิว่าพี่น้องยังเราเบิ่งบรรยากาศน้องพี่น้องเนาะตอนนี้นะครับผมบรรยากาศด้านบนเวทีนะครับผมพีพีทีมไฟทีมจอนะครับผมทีมฉากกำลังเช็คระบบนะครับผมติดตั้งอุปกรณ์นะครับผมกำลังติดตั้งอุปกรณ์อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับผมด้านบนเวทีเฮาตอนนี้นะครับผมคืนนี้การแสดงเต็มรูปแบบสามทุ่มตรงโดยประมาณเด้อตอนนี้ครับผมบริเวณด้านหน้าเวทีเฮานะครับผมมีพี่น้องนะครับผมตอนนี้ได้เอาสาดเอาเสื่อมาปูนั่งแล้วพี่น้องมานั่งถามหมอลองหมอลำแล้วครับผมไลฟ์สดกลุ่มเปิดกี่โมงครับผมไลฟ์สดกลุ่มเปิดสองทุ่มครึ่งครับผมวันนี้มีเต้ยกลุ่มเปิดด้วยนะครับผมวันนี้มีเต้ยกลุ่มเปิดด้วยสวัสดีบาเบิร์ดสวัสดีนะครับผมสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อทักทายพี่น้องทางบ้านสู้กูสุขคนครับผมวันนี้มี พี่ๆแม่ๆจากกทมด้วยนะครับผมเดินทางนะครับผมมาหอดจอดถึงแล้วพี่น้องบ้านโพนสูงขึ้นนี่บ้านนางเอกแพ้วธิดามาเด้อพี่น้องเด้อบัตรหน้างานราคาห้าสิบบาทนะครับผมบัตรหน้างานผ่านประตูเขาชมลำเลืองตองขอตำนองขอนแก่นหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรสอดแจ้งน้ำบัตรขึ้นนี่บัตรหน้างานห้าสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อแม่เข้าไปรอแล้วค่ะขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงด้วยนะครับผมสวัสดีค่ะแอดมินบ่าวเบิร์ดแม่รอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะครับผมเจอกันในกลุ่มในค่ำคืนนี้นะครับผมส่วนทีม live stream คืนนี้นะครับผมวันนี้ลุงตุ้งไม่ได้มานะครับผมเป็นทีมไลฟ์ของสมายอินดี้หรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะครับผมวันนี้ลุงตุ้งไม่ได้มาพี่น้อง นะครับผมตอนนี้ทีมไลฟ์เราก็มาถึงแล้วนะครับผมทีมไลฟ์เขากลับมาฮอดเลยพี่น้อง ทีมไลฟ์ตอนนี้ตั้งกล้องเรียบร้อยครับผมพร้อมที่จะ ถ่ายทอดสดนะครับผมให้พี่น้องนะครับผมที่ซื้อบัตรจองตั๋ว เข้าไปรอในกลุ่มปิดคืนนี้นะครับผมภาพเสียงคมชัดนะครับผมขอบพระคุณทีมงานไลฟ์ด้วยนะครับผมคืนนี้ อำเภอคำคนแก้วจังหวัดยโสธรเมื่อคืนมนครับขอบพระคุณพี่น้องยโสธรด้วยครับเด้อแม่เข้าไปรอแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่นะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมตอนนี้นะครับผมบริเวณด้านหน้าเวทีของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับผมจะมีบูธผู้ให้การสนับสนุนหลักหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรด้วยนะครับผมจะเป็นในส่วนของ สบู่น้ำฟอเล่นะครับผมล็อกผิวนุ่มดูกระจ่างใสสวยเกินต้านด้วยสบู่น้ำฟอเล่นะครับผมมื้อนี้ก็มีโปรโมชั่นมาจับมาแจกให้พี่น้องเฮือเก่านะครับผมสองขวดหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับผมสลับแชมพูคิวลีนส่วนสบู่น้ำฟอเล่สองขวดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมแล้วก็อีกบูธหนึ่งนะครับผมจะเป็นในส่วนของเครื่องดื่มชูกำลัง โอ ที Energy Ring นะครับผมเครื่องดื่มชูกำลัง โอ ที Energy Ring ขวดละสิบบาทนะครับผมหน้างานชิมฟรีมีโปรโมชั่นมาจับมาแจกกับพี่น้องพร้อมเมื่อเก่าด้วยพี่น้องเด้อมาเจอกันหน้าเวทีนะครับผมคืนนี้วัดสว่างชัยวานนะครับผมบ้านโพนสูงตำบลโพนสูงอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีบ้านนางเอกแพรวธิดามาเด้อพี่น้องเด้อคืนนี้มีพี่ๆแม่จากกทมมาเยอะด้วยนะครับผมเมื่อแรงเข้ามามวนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อการแสดงเต็มรูปแบบคืนนี้สามทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมส่วนพี่น้องผู้ใดที่อยู่ไกลนะครับผมพี่น้องที่บ่สามารถเดินทางมาหอจอดถึงนะครับผมบริเวณด้านหน้าเวทีในค่ำคืนนี้นะครับผมซื้อบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดได้เลยนะครับผมตอนนี้บ่าวเบิร์ดปักหมุดให้แล้วนะครับผมอยู่บริเวณมุมด้านล่างซ้ายนะครับผมปักหมุดให้พี่น้องได้กดลิงก์นะครับผมทักมาได้เลยนะครับผมตอนนี้แอดมินเรารอตอบแชทแม่ๆอยู่นะครับผมส่วนพี่น้องผู้ใดที่ซื้อบัตรจองตั๋วแล้วนะครับผมค่ำคืนนี้เจอกันในกลุ่มปิดนะครับผมแต่ว่ามื้อนี้มีกลุ่มเปิดพร้อมพี่น้องครับผมประมาณสองทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะทีมศิลปินพระเอกนางเอกนะครับผมจะออกมาเตยเอิญพี่เอิญน้องแล้วก็ถาพี่ถามองที่กำลังเดินทางมาส่วนพี่น้องผู้ใดที่มาบ่ฮอดจอบ่ถึงจิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับผม บอสนกมาถึงหรือยังครับกำลังมาครับผมสวัสดีจ้าบาเบิร์สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีจ้าลูกเบิร์สสวัสดีแม่ด้วยนะครับผมรอในกลุ่มแล้วค่ะแชร์แล้วค่ะสวัสดีค่ะรอในกลุ่มแล้วจ้า เอฟ ซี จากเวียดนามสวัสดีพี่พี่แม่จากเวียดนามด้วยนะครับผมจากพี่น้องต่างประเทศพี่น้อง ทั่วทุกประเทศทั่วทุกจังหวัดเลยเด้อพี่น้องเด้อกลุ่มเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทครับผมบุญบานเฮามันต้องยังไงเพราะบ้านเฮามีหมอลำคณะใหญ่เนาะจ้าถูกต้องครับผมคืนนี้พี่น้องผู้ใดที่อยู่อุดรธานีพี่น้องมันไกลเล่นเคียงพี่น้องพื้นที่ใกล้เคียงเด้อพี่น้องเด้อคืนนี้มาเจอกันนะครับผมอยู่ที่วัดสว่างชัยวานนะครับผมบ้านโพนสูงพี่น้องโพนสูงพี่น้องชัยวานพี่น้องอุดรธานีบุญกฐินบ้านนางเอกแพรวธิดามาเจอกันเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีบ่าวเบิร์ดรอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมตอนนี้บริเวณด้านหน้าเวทีเฮานะครับผมพี่น้องกำลังเดินทางเข้ามาเรื่อยๆพี่น้องตอนนี้ศาสตร์อีพ่ออีแม่เฮานะครับผมกะ กำลังทยอยเข้ามานะครับผมปูสาดปูเสื้อจองมองนั่งครับผมมองชมหลองชมล่ำในค่ำคืนนี้ซอแจน้ำกันพี่น้องครับผมคืนนี้เดินทางมาเด้อพี่น้องเด้อค่างานนะครับผมบัตรผ่านประตูเพียงห้าสิบบาทเท่านั้นชมลำซอแจ้งเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับผมมื้อนี้มีรถแห่พร้อมนะครับผมมีการแห่พร้อมพี่น้องหลายคนเฮาแห่หัวแต่แล้วนะพี่น้องเนาะอาบน้ำอาบท่าอยู่บ้านนะครับผมกำลังกินข้าวเดี๋ยวกำลังกำลังออกมาเด้อพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งหนังงานจะเข้าก่อนตอนนี้ร้านค้าร้านขายกะล้าหลายเด้อพี่น้อง ร้านค้าเยอะมากเลยนะครับผมแม่แม่จ๋าคืนนี้นะครับผมขอบพระคุณพ่อค้าแม่ขายนะครับผมสุขุมสุขคนเด้อครับเด้อที่เอาแนวเอาแนวยุยแนวกินมาถ่าตอนพี่น้องเฮานะครับผมที่จะมาชมหลองชมลำในค่ำคืนนี้ร้านค้าเยอะมากนะทุกคนร้านค้าหลายแห่งครับพี่น้องครับผมในค่ำคืนนี้รอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผม สวัสดีจ้าขอขอส่งกำลังใจให้ ขอให้ปังๆรวยๆขอบพระคุณมากๆครับผมนางเอกแพ้วและอำลาเราเด้ ล่าสุดนางเอกแพรวบอกว่าให้หัวหน้านกเป็นหอมจันทร์แทนพะนะ บุญบ้านเจ้าของพี่น้อง จอยจอยม่วนเนาะพี่น้องเนาะครับผมจอยจอยม่วนพี่น้องบุญบ้านนางเอกแพรวธิดาพี่น้องบ้านโพนสูงมาเด้อซอแจ้งบ่ครับผมซอแจ้งครับผมซอแจ้งเด้อพี่น้องครับผมคืนนี้บัตรการกุศลเพียงห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมบัตรการกุศลห้าสิบบาทวันนี้ ลุงใหญ่ก็มานะครับผมลุงใหญ่ก็มาผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับ ดอท คอม ก็มาด้วยมื้อนี้หมอลำอลังการโชว์นะครับผมอยู่อ่ามินิคอนเสิร์ตอยู่ที่จังหวัด สกลนครนะครับผมวันนี้ มาเรียนเกาหลีนะครับจากเด็กสารคามครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมหนางานคือเก่าคือเดิมพี่น้อง นะครับผมหนางานคือเก่าคือเดิมนะครับผม
มาผู้เดียวครับวันนี้
มาผู้เดียว
มาผู้เดียวแต่คุ้มงานหมดแล้วตอนนี้
<laughs> คุมงานเหมือนเลยพี่น้อง
แม่นมาผู้เดียวนะครับ
นะครับผมพี่น้องผู้ใดที่หาบ่เห็นบ่ต้องกำลังหานเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งหน้างานไปแล้วครับผมตอนนี้
บัตรห้าสิบบาทครับ
บัตรห้าสิบบาท
บัตรห้าสิบบาท
ครับผม
เด็กหน่อยกับห้าสิบผู้ใหญ่กับห้าสิบ
แม่นครับผมชมลำสอดแจงมื้อนี้
มีกลุ่มปิด
ลำสอดแจงครับผม
กลุ่มปิดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาท
ใช่ครับผมกูปิด
ทักที่เพจหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับ
ครับผมชมลำสอดแจงครับมื้อนี้ บัตรห้าสิบบาทพี่น้อง
จักสีสอดแจ้งบ่
<laughs>
เพราะว่าบ้านฮักแพ้วธิดาวุ่นวายแล้วตอนนี้
บุญไหว้แล้วตอนนี้เจ๊
วุ่นวายแล้วตอนนี้บ้านฮักแพ้วธิดาวุ่นวาย
<laughs> บ้านฮักแพรวธิดาบุญไหว้แล้วตอนนี้พี่น้องครับผมตอนนี้บรรยากาศหนางาน
อาจจะว่าสอดแจ้งเพราะบ้านฮักแพ้วธิดาแล้วตอนนี้
<laughs> อาจจะบ่สอดแจงได้พี่น้องเด้อบ้านบ้านฮักแพรวธิดามาแล้วพี่น้อง น่าดูมาครับผมอยู่ว่าอะไรครับบ้านโพนสูงครับผม
จักสิเป็นมุมจุดไหนวะ
<laughs> จักสิไปหมู่อยู่ไสพี่น้องมื้อนี้ลุ้นเอาเด้อพี่น้อง นะครับผม ตอนนี้บริเวณหน้างานนะครับผมกำลังเตรียมสถานที่อยู่พี่น้องจุดขายบัตรจองตั๋วนะครับผมกำลังเตรียมจุดขายบัตรจองตั๋วและก็กำลังรอต้อนรับ พี่พี่แม่นะครับผมจากทุกสถานที่นะครับผมที่เดินทางมาร่วมบุญกฐินในวันนี้นะครับผมมาเด้อพี่น้องเด้อบ้านโพนสูงครับผม ชื่อกลุ่มอะไรคะจิ้มลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมภาพสวยชัดเจนมากค่ะสวัสดีแม่ๆนะครับผมทักทายพี่น้องทางบ้านเด้อครับผมทักทายพี่น้องทางบ้านสู่กูสุคนน้ำกันละกันนะครับผมเอาพี่น้องครับผมตอนนี้จุดขายบัตรจองตั๋วนะครับผมกำลังติดตั้งอยู่พี่น้อง